ภาพรวมนะครับอของทุกลัคนาราศีเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความเจ็บป่วยนะโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเกิดขึ้นมานะในช่วงตั้งแต่มกราคมพามีนาเมษานะสี่เดือนนี้ไปก่อนนะครับแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยหลายๆอย่างมันก็จะเบาบางนะเบาบางลงไปมากยิ่งขึ้นนะครับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นนะอย่างโควิดอะไรต่างๆก็จะค่อยๆจางจริงๆแล้วนะครับในปีหกเจ็ดนี้นะครับทีนี้นะครับมันก็จะมีภัยธรรมชาติเกิดขึ้นได้บ้างนะเช่นแผ่นดิน เคลื่อนที่นะแผ่นดินยุบตัวอย่างเงี้ยนะครับแผ่นดินไหวอ่านะใครที่อยู่ใกล้ชายฝั่งทะเลอาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะในส่วนของปีหกเจ็ดนี้เพราะว่าเป็นปีของการเปลี่ยนผลัดเปลี่ยนนะของดวงดาวนะกว่าที่เขาจะเข้ามาคงที่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เขาจะเข้ามาคงที่ได้เนี่ยมันต้องมีเหตุการณ์บ้างนะที่มันจะเกิดขึ้นมานะครับแต่พอหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยก็จะมีหลายๆอย่างที่มันเข้าที่เข้าทางคงที่ในตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะเขาเรียกว่าเป็นช่วงผลัดเปลี่ยนดวงดาวนะซึ่งดวงดาวหลายๆดวงเนี่ยแทบทุกดวงเลยนะครับเรียกได้ว่าเดินเป็นปกติดีนะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยนะตั้งแต่ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก หกอะไรนะครับดวงดาวทั้งใหญ่ทั้งเล็กนะครับเดินผิดปกติทั้งสิ้นความผิดปกติของดวงดาวก็คือว่าเดินเดินเร็วเงี้ยเดินเร็วคือสมมติบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องร้ายก็จะเกิดขึ้นเร็วเงี้ยนะครับอ่าเดินถอยหลังงี้ก็มีนะอะไรที่มันดีๆเนี่ยมันจะได้จะได้แล้วอยู่ดีก็กลับไม่ได้นะนะฮะโดนทุกๆลัคนาเลยนะอ่านี่คือดาวเดินถอยหลังนะครับแล้วก็จะมีดาวเดินแบบดาวยืนอยู่กับที่อ่ะนะไม่ขยับเขยื้อนไม่เคลื่อนไหวนะจะทำงานอะไรก็ไม่ก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าก็โดนกันแทบทุกๆลัคนาราศีนะเพราะดาวเขาองค์ภาพรวมมันเป็นอย่างนี้นะครับแต่พอเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วเนี่ยนะครับอ่าเดี๋ยว ดาวก็จะเริ่มนะครับเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับอ่าทั้งทั้งดาวใหญ่ๆเล็กดาวใหญ่นะอย่างพระพฤหัสเองเนี่ยนะครับเป็นดาวที่เป็นดาวผู้ช่วยของมนุษย์โลกใช่ไหม เข้ามาแล้วนะพระเอกขี่ม้าขาวเข้ามาแล้วนะครับก็จะเริ่มนะเดินดีนะพอเริ่มเดินดีปุ๊บก็เริ่มทำหน้าที่ทำงานนะพระพฤหัสเนี่ยนะครับช่วยเหลือให้ทุกๆลัคนาราศีพ้นภัยพ้นโทษนะเริ่มตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับมกราเนี่ยนะเริ่มไปเลยนะแต่ถ้าเดินดีจริงๆเนี่ยนะก็ต้องไปสัก หลังสงกรานต์ไปก่อนนะครับหลัง ช่วงเดือนเมษาไปก่อนนะครับก็จะเริ่มเดินดีแล้วนะเพราะฉะนั้นดวงหลายๆ ทุกคนนะครับก็จะดีตามนี้ไปด้วยนะครับก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเอง ลัคนาราศีกันย์ในช่วงจังหวะของปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับจะมีดาวที่สร้างความโดดเด่นนะให้กับเรือนชะตานะครับมาหลายดวงอยู่นะอ่าแล้วดูจากดาวพระพุธนะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของชาวลัคนากันเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเดินไปข้างหน้านะได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งในปีอย่างที่กล่าวไว้เนี่ยนะปีหกเจ็ดนะครับดาวปกติดาวพุธเนี่ยเดี๋ยวจะพักเดี๋ยวจะเสริฐเดี๋ยวจะหมดนะเพราะฉะนั้นใครคนที่เกิดในราศีกันเนี่ยจะปัญหาเยอะนะเขาถึงว่าราศีกันเป็นเป็นดาวอ่าเรือนลัคนาอารินะฮะอ่าของลัคนาโรคเพราะนั้นเกิดมาในเรือนที่มันมีปัญหาใช่ไหมมันปัญหามันเกิดจากไอ้ดาวพระพุธนี่แหละนะครับที่ท่านเนี่ยนะเดินเพี้ยนไปนะเป็นเสมอเสมอประจำประจำเลยนะครับแต่ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่นะครับ ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนของชาวกันนะครับค่อนข้างที่จะ มีอนาคตอ่ะนะเดินดีนะเดินก้าวไปข้างหน้านะได้อย่างดีเลยเดินเสถียรนะครับ ดังนั้นชาวลัคนาราศีกันนะครับก็จะได้รับอิทธิพล ของความเจริญรุ่งเรืองต่างๆของดาวพระพุธเนี่ยนะครับที่เดินดีไปข้างหน้านะในดวงชะตาในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะ ดาวองค์ประกอบนะครับของดวงของแต่ละบุคคลเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสิบดวงนะครับเพราะฉะนั้นในหนึ่งดวงเนี่ยนะในหนึ่งบุคคลเนี่ยนะก็จะมีเรื่องราวแตกต่างกันไปนะจากดาวสิบดวงที่มามีผลกระทบในเรือนชะตานั่นเอง ซึ่งดาวนะครับใหญ่ๆนะครับอย่างดาวบาปเคราะห์ต่างๆนะครับก็ได้โคจรเข้ามามีผลกระทบในเรือนชะตาของชาวกันนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วยนะครับทำให้นะมีข้อเสียบางเรื่องนะครับเกิดขึ้นนะครับแต่ก็ข้อดีต่างๆนั้นก็จะย้อนเกิดขึ้นนะให้กับดวงชะตาด้วยเช่นกันนะครับเอาพูดถึงข้อดีก่อนแล้วกันนะครับ ข้อดีเนี่ยนะอ่าก็เรียกได้ว่านะครับใครที่นะทำการติดต่อกับชาวต่างประเทศนะครับเช่นเราทำงานอยู่นะองค์กรองค์กรหนึ่งมีบริษัทแม่อยู่ต่างประเทศปีปีนี้นะครับหกเจ็ดมีเกณฑ์ที่จะอ่าได้เหมือนถูกย้ายเรานะอ่าไปต่างประเทศอย่างเงี้ยครับไปดูงานต่างประเทศบินไปต่างประเทศอะไรเงี้ยนะครับอันนี้เรื่องดีเลยนะอ่าเพราะอะไรจะจะมีประสบการณ์นะครับไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ไปทื่อๆนะไปแล้วมีประสบการณ์นะครับกลับเข้ามาเนี่ยนะสร้าง skill ต่างๆนะครับให้ชาวกันนะครับฉลาดยิ่งขึ้นปกติฉลาดเงียบอยู่แล้วนะชาวกันเนี่ยนะอ่าครั้งนี้นะเขาเรียกฉลาดมากยิ่งขึ้นนะคมในฝักเลยนะมีดเราเนี่ยนะถูกลับจนคมเก็บไว้ในฝักนะทาน้ำมันอย่างดีนะครับอ่าต่อไปนี้นะ อ่าเขาเรียกประสบการณ์ นำมาใช้เมื่อไหร่นะครับในอนาคตข้างหน้าเนี่ยในปีหกเจ็ดเนี่ยนะ ก็จะเหมือนฝ่าฟันอุปสรรคได้อย่างเด็ดขาดเลยนะใครมาชิงชัยกับชาวกันเนี่ยนะในปีปีนี้อาจจะต้องแพ้พ่ายนะชาวลัคนาราศีกันไปนั่นเองนะครับนี่การข้อเด่นนะครับนอกจากจะเรื่องของการงานในลักษณะของงานต่างประเทศนะครับแล้วเนี่ยนำเข้าส่งออกก็เกี่ยวนะ นะรวมถึงว่าการเรียนนะการศึกษาต่างๆอย่างบางคนนะครับทำงานมาอยู่ในระยะเวลาหนึ่งนะต่อโทต่อเท่าไหร่ก็ไม่จบนะต่อเท่าไหร่ก็ไม่ไม่ได้นะติดปัญหานู่นนี่นั่นเกิดขึ้นนะครับรวมถึงว่าเนี่ย อยากจะบินไปนะครับอยากจะบินไปต่างประเทศนู่นนี่นั่นนะไปเรียนต่อนะก็ไปไม่สำเร็จสักทีนะครับอพอเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะสิ่งเหล่านี้นะครับที่เคยไม่โอเคที่เคยไม่ประสบความสำเร็จเขาเรียกว่าย้อนมานะย้อนมาถึงแล้วนะครับใครเรียนอยู่เรียนไม่จบก็จะเรียนจบนะ จะมีความเด่นๆอย่างเงี้ยนะครับตลอดทั้งปีหกเจ็ดเลยนะแต่มันก็จะแบ่งช่วงนิดนึงนะครึ่งแรกครึ่งหลังของปีหกเจ็ดเดี๋ยวจะมาทำคลิปเสริมให้ว่าว่าช่วงไหนจะเด่นที่สุดนะครับแต่หลักๆก็เนี่ยนะเรื่องการศึกษา ทั้งในประเทศด้วยนะ ในประเทศศึกษาต่อต่อโทต่อเอกนะจบด็อกเตอร์รองศาสตร์ศาสตราจารย์อะไรต่างๆนะก็จะเข้ามานะครับปีหกเจ็ดนะฮะถือว่าดีนะเป็นถือว่าเป็นปีทองในเรื่องของการศึกษาและต่างชาติที่นะครับข้อเสียนะ ก็ย่อมมีเกิดขึ้นนะข้อเสียก็ต้องมีเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับดูจากดาวพระเคราะห์นะหลายๆส่วนหลายๆอย่างนะครับเขาเรียกจะมีความ ปวดหัวหน่อยนะวุ่นวายหน่อยนะครับเมื่อบางทีเวลาเราลุยงานเต็มที่นะทำงานเต็มที่นะแล้วนะบางทีไม่มีเวลาเข้าไปดูนะอย่างบางคนเนี่ยนะครับทำงานอยู่อย่างหนึ่งนะอยากจะเปิดธุรกิจใหม่ขึ้นมา แต่ว่านะไม่มีเวลาเข้าไปดูแลเองนะครับถ้าใช้เงินลงทุนอย่างเดียวโดยที่ตัวเองเขาไม่เข้าไปลงทุนไม่เข้าไปดูแลธุรกิจที่เราลงทุนไปเนี่ยนะ มันก็จะเกิดปัญหานะครับการถูกฉ้อโกงนะเกิดขึ้นได้นะครับระหว่างตัวเรากับหุ้นส่วนไม่ว่าหุ้นส่วนจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยนะครับอาจจะต้องระมัดระวังในปัญหาในส่วนส่วนนี้นะที่จะเกิดขึ้นตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เตือนเนี่ยนะไม่ได้ให้ตกใจนะครับแต่เตือนให้ระวังว่าเออถ้าเรามี เวลาบ้างนะครับหาเวลาเข้าไปดูธุรกิจของตัวเองบ้างที่สร้างขึ้นเพิ่มขึ้นในนั้น ธุรกิจเหล่านั้นนะครับมันก็จะรุ่งเรืองนะได้เป็นอย่างดีนะในปีหกเจ็ดนี้นั่นเองนะครับเตือนข้อที่หนึ่งปุ๊บนะที่มาดูนะครับ ลักษณะดาวนะถึงแม้ว่าดาวพระพุธของตัวเราเนี่ยจะเดินก้าวหน้าไปเป็นอย่างดีนะแต่ความก้าวหน้านะมันหมายถึง ก้าวหน้าในสัมมาอาชีพถูกไหมก้าวหน้าใน เรื่องของการติดต่อสื่อสารการเรียนอะไรต่างๆแต่ว่าไม่ได้รวมถึงในเรื่องของสุขภาพนะครับของชาวราศีกันย์นั่นเองถ้าคนที่มีอายุเยอะๆหน่อยนะ ปีหกเจ็ดนี้นะครับมันจะเริ่มมีจุดเสื่อมนะบางประการนั้นเกิดขึ้นมากับเรือนชะตาของตัวเราแล้วนะครับก็ต้องหันนะกลับมาดูแลสุขภาพของตัวเองตลอดทั้งปีเลยนะเรียกได้ว่ามากันตลอดทั้งปีเลยนะครับระมัดระวังในเรื่องของการติดเชื้อนะเพราะกันเนี่ยถือว่าเป็น ลัคนาเด่นๆนะที่ต้องระมัดระวังของการติดเชื้อโควิดนะครับเรื่องที่มันเบาๆเนี่ยที่เราที่มันหายไปนานๆแล้วนะจะย้อนกลับมาบางคนเนี่ยนะ ถ้าใครได้ยินคลิปนี้นะในปีหกหกนะครับจะเห็นว่าอ่าเดี๋ยวเราก็มีเกณฑ์นะเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับเกิดขึ้นได้นะเข้าออกโรงพยาบาลทั้งเกิดขึ้นจากตัวเราทั้งเกิดขึ้นจากคนรอบข้างต้องเข้าไปดูแลคนอื่นเขาอ่ะพอไปดูแลคนอื่นเขามากๆแล้วเราก็ป่วยเองอย่างนี้นะครับอ่าต้องระมัดระวังในปีหกเจ็ดนี้ก็ยังไม่หมดนะอ่าต้องระมัดระวังเรื่องของการติดเชื้อนะครับ ยิ่งผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยถ้าอยู่ที่บ้านนะครับใครได้ยินนะเป็นชาวกันก็ต้องระมัดระวังความติดเชื้อในเรื่องของ เชื้อในกระแสเลือดนะครับที่จะมีเข้ามานะในเรือนชะตาของชาวกันนั้นได้นะอันนี้ก็เป็นเบาๆแหละเราดูแลดีรับรองได้ว่ามันไม่เกิดหรอกนะเพราะยังเห็นว่า ดาวพระพฤหัสนะครับยังโคจรนะ มาช่วยเหลือนะเรือนชะตาชาวกันอยู่นะตลอดทั้งปีเลยนะครับถึงได้ทายเป็นในทางว่า มีเกณฑ์การย้ายที่อยู่ไปต่างประเทศไปหาเงินแดนไกลอะไรเงี้ยนะอันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีของชาวกันนั่นเองนะครับ นอกจากนะครับเรื่องการ โรคภัยอะไรอะไรแล้วเนี่ยนะครับยังหมายถึงนะครับ ภาวะนะความวุ่นวายนะครับที่มันจะเกิดขึ้นนะในเรื่องของความรักนะครับที่จะเกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นนะครับชาวกันนะทำงานนะก็อย่าลืมให้เวลานะครับให้ความให้เวลาให้ความอะไรอย่างเงี้ยนะ กับคู่ครองคนรักของเราด้วยนะครับมิฉะนั้นนะเดี๋ยวจะมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นนะนะอันนี้ต้องเตือนไว้ก่อนนะระมัดระวังว่าเป็นราศีที่จะเจอมือที่สามนะอ่าเข้ามาได้นะปีหกเจ็ดนะระมัดระวังแค่เรื่องนี้นะเบาๆเอง ทีนี้เนี่ยนะครับอย่างบางคนอยู่กินกันมานานๆนะเอมาทายอย่างนี้ได้ยังไงนะคู่ครองของฉันเป็นคนดีมากๆนะครับนั่นแสดงว่าจะกลายเป็นในเรื่องของอ่าการที่เราต้องเข้าไปดูแลในเรื่องของความเจ็บป่วยของคนรักของเราอ่ะนะอ่าที่จะมีเข้ามาด้วยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะจึงเตือนเอาไว้แหละนะว่าอ่าถ้าเราเข้าไปดูดีๆนะความรักต่างๆมันก็จะ ผูกมัดเรานะแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นนะปีหกเจ็ดงานดี การศึกษาดีเรียนดีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ความก้าวหน้าความเจริญนั้นมีมากนะความร่ำรวยนั้นก็มีเข้ามานะดีทุกเรื่องนะครับยกเว้นเรื่องของหุ้นส่วนความรักและสุขภาพนั่นเองครับ
ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทุกๆพระองค์รวมถึงเทวดาประจำนพเคราะห์ดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความร่ำรวยตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ